สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการเจ้านางชวนแต่งค่ะ
เจ้านางชวนแต่งค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนขอเปิดตัวกันแบบสวยๆบ้าง เพราะว่าจาก 2 EP ที่แล้วเราแบบว่าโชว์หน้าสดหน้าเปื่อยกันแบบให้ผู้ชมแบบดูกันแบบจุใจกันไปแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ อืม
รายการเจ้านางชวนแต่งก็ดำเนินรายการมาจนถึง EP 3 เลยค่ะน้องปอด้า
ใช่ค่ะ ปังมากจริงๆนะคะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีท่านผู้ชมเนี่ยเราก็ไม่ได้ผลิตรายการดีๆออกมาแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากเจ้านางค่ะ
เจ้านางค่ะ
อ่ะ วันนี้เนาะก็เห็นกันแล้วแหละว่าเราแบบแต่งตัวกันจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้เจ้านางชวนแต่งก็มาในคอนเซปต์งานลอยกระทงนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดู how to ของ 2 ลุคนี้กันเลยนะคะ ว่าแต่งยังไงมีเทคนิคอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะสเต็ปแรกยังไงคะน้องปาด้า
ใช่ค่ะ ลงรองพื้นไปเลยสิคะพี่พลอย ก็ รองพื้นตัวนี้เลยเจ้านางนะคะ เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยกับพรีเซนเตอร์คนใหม่อย่างพี่ปรางหรือว่าเลดี้ปรางนั่นเองนะคะ
ใช
หรือ่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเพิ่งเปิดตัวไม่นาน แต่ว่ามีฉายาแล้ว
ว่า
สาวๆหลายคนคือเรียกรองพื้นตัวนี้ว่ารองพื้นเลดี้ปราง
เพราะว่ามีพรีเซนเตอร์แบบอย่างเลดี้ปางเลยเนาะ
คือปัง ใช่ มาเรามาเริ่มกันเลย
อันนี้หนูใช้ 02 ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เบอร์ 02 นะคะ
สำหรับพี่ก็สาวผิวเข้มนะคะ ก็จะเป็น 03 ตัวนี้ค่ะ
ลงง่ายมากรองพื้นตัวนี้ เพราะว่าเขาแบบว่า เป็นรองพื้นที่ให้งานผิว
ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาในลุคผิวสวย
ก็แบบเนื้อบางเบาใช่ไหมแบบว่าไม่หนักห่น้าเนาะ
แบบสาวนพมาศ ใช นี่เลย
ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะใครแบบบางคนแบบ ชอบใช้แปรงหรือว่าใช้ฟองน้ำแต่อย่างเราก็ถนัดมือ
ใช่ ได้หมดเลย
<laughs> ชอบแบบใช้มือนะคะ
ใช้มือจะง่ายที่สุด
มันเหมือนแบบเข้าทุกซอกทุกผิวของหน้าของเรา
สำหรับเรานะ ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคือรองพื้นตัวนี้มันจะให้แบบ ความแบบงานผิวเนาะก็ได้
ใช่ค่ะ พี่พลอยรู้สึกยังไงบ้างใช้รองพื้น
คือ มันเกลี่ยง่ายค่ะมันไม่เป็นเหมือนรองพื้นที่แบบว่าลงปื้ดแล้วก็แบบนิ่งสงบแบบว่าไม่มีการปื้ดใดๆ <laughs> งงไหม
รองพื้นบางตัวคือลงไปปุ๊บเกลี่ยยาก
แห้ง ติดเป็นแบบเขาเรียกว่าไงติดแบบเป็นเขิบแบบเลอะๆไปเลยอะไรเงี้ย
เขิบเท่ากับอะไรคะพี่พลอย
เขิบแบบว่าแบบเป็นปืดๆอะค่ะพี่ก็ไม่รู้ศัพท์ภาษาไทยเหมือนกัน
แบบว่าเป็นคราบเป็นร่อง
ใช่มันเป็นคราบอ๋อ
เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ พอเข้าใจได้ค่ะ
ปืด
แต่ว่าอันนี้ใช้แปรงเกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
อือหือ อืม
แล้วก็ ไม่รู้สึกว่ามันหนักผิวเลยคือบางเบามาก
ใช่ บางตัวมันแบบทาแล้วหนามากเลยนะมันทำให้หน้าเรารู้สึกแบบ เหมือนเราแบบโบกปูนไว้ตลอดเวลา นี่ก็คือด้านที่ทาและยังไม่ได้ทา
อืม อุ้ยคือใช้เวลาแป๊บเดียวคือลงเสร็จแล้วอ่ะพี่พลอย
อืม มันแบบพอมันแบบพอมันเซ็ตเข้าหน้าเรารู้สึกเหมือนแบบเราลงแป้งไปแล้วอะมันแบบเบอร์ดีนะ
ใช่ ไม่เหนอะหน้าเลยนะคะทุกคน
ใช
คือ่ดีงาม แนะนำเลยนะซองละเท่าไหร่เองพี่พลอย59 บาท
ราคาปกติอะ 59แต่ตอนนี้มีโปรเหลือแค่ 49เองน้องปอด้า
อ่ะ อ่า ปังมาก
นี่ต้องรีบไปตามเลยนะคะรีบเข้าไปที่เพจเจ้านางthailand ด่วนๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ปกติแล้วสาวรำวงที่ อยู่ในงานลอยกระทงนี่ทำอะไรบ้างคะพี่พลอย
ก็ รอลูกค้ามาเหมารอบค่ะหรือว่าจะซื้อบัตรก็ได้เข้ามารำวงมันจะเป็นอารมณ์แบบสาวรำวงย้อนยุค
อืม อ๋อ
จะเป็นประมาณนั้น คือบ้านที่อยู่โคราชก็
แบบ ค่ะ
จะยังมีประเพณีแบบนี้อยู่
อืม หนูก็เด็กรุ่นใหม่เนาะก็อาจจะแบบว่า
ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเอ้ยมัน่สนุกมาก
ใช
พี่ก็ชอบไปยืนดูเขาเต้นนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบรุ่นคุณแม่แล้วแหละสาวรำวงสมัยเนี้ยเป็นแบบรุ่นคุณแม่แบบว่าสนุกสนานกัน
อ๋อค่ะ
ออกมาแบบ เขาเรียกว่าไงนะปลดปล่อยกันบ้างเวลามีนานๆทีมีงานวัดใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็ช่วยงานวัดงานบุญกันไปนะคะ
น่าสนุกมากแต่เราแบบว่าไม่ได้ลอยกระทงมา2 ปีแล้วนะ
<laughs> พี่3 ปีแล้วค่ะจนลืมแบบว่าวิธีทำกระทงคือทำยังไงพี่ลืมไปหมดแล้ว
เอาจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ลอยกระทงแบบ 4.0 ไปก่อนนะคะทุกคน
ลอยกระทงออนไลน์
ลอยกระทงใช่เป็นการแบบรักโลกด้วยนะทุกคน่
ใช งดเจอผู้คนแบบเยอะๆหันมาลอยในโทรศัพท์ <laughs> แทน
ค่ะ ใช่
เอาละค่ะ ตอนนี้เราทั้งสองคนก็แต่งตากันเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ลำดับต่อไปเราก็จะเขียนคิ้วกันค่ะด้วยดินสอเขียนคิ้วของเจ้านางเลยนะคะ
ใช่
วันนี้น้องปอด้าใช้เบอร์อะไรเอ่ย
จะใช้เบอร์ 01 แล้วก็ 02 ผสมกันค่ะ คือเบอร์ 01 เนี่ยจะใช้ช่วงปลายคิ้ว แล้วก็เบอร์
ค่ะ
02 จะใช้ช่วงหัวคิ้ว เพื่อให้ดูละมุนแล้วก็ไม่แข็งทื่อเกินไปนะคะ
โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ก็คือเขียนเป็นเส้นขนคิ้วได้เลยนะคะ แล้วมันจะให้ลุคที่ดูธรรมชาติมาก
ค่ะ แล้วอีกอย่างคือดินสอเขียนคิ้วของเจ้านางนี่ มีแบบแปรงด้านหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็น
ค่ะ
ดินสอหัวหมุนอีกด้านหนึ่งเป็นแบบระบบออโต้นะคะ
ใช่
ช่วยแบบปัดทรงคิ้วของเราให้เป๊ะปังยิ่งขึ้นนะคะ
หลังจากเราเขียนเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาที่ปัดคิ้วอีกด้านหนึ่งนะคะ มาเบลนให้เขาแบบดูละมุนขึ้นได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ปอใช้สองสีผสมกันนะคะ ก็ต้อง ใช้แปรงปัดเพื่อให้เขา เข้ากันนิดนึง
เป็นความแบบเพิ่มแบบให้เห็นแบบความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็งานคิ้วเสร็จกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราก็จะทำอะไรคะ
เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ ก็หัวของเขามีขนาดเล็กมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 0.5 มิลลิเมตรเท่านั้น เรื่องตวัดง่ายหมึกดำสนิทหรือว่ามือใหม่ก็เขียนได้เนี่ย ต้องยกให้อายไลเนอร์เจ้านางเลย
ใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน
กรีดได้ง่ายมากจริงๆนะน้องปอด้า
ใช่ค่ะ คือมันง่ายมากๆ
แล้วหมึกเขาก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีด้วย สาวๆคนไหนที่แบบหนังตามันนี่คือพลาดไม่ได้เลย แบบว่าอายไลเนอร์เจ้านางนี่คือติดทนอยู่นานมากเลยนะคะ ก็จะมีทริคนิดนึงนะคือแบบสาวคนไหนที่ตาสองชั้นหลบในอ่ะน้องปอด้าเคยได้ยินไหม
ค่ะ
สาวตาสองชั้นหลบในอย่างพี่นี่ก็สองชั้นหลบในเหมือนกันคือการกรีดตานะคะไม่ควรที่จะกรีดเส้นใหญ่ เกินไปเพราะว่าบางทีมันแบบ กรีดเส้นใหญ่แล้วมันทำให้เรามันกลืนตาเราอ่ะ
อื
กลืนตาชั้นแรกของเราที่มันหลบในเนาะมันทำให้เราแบบ
ม
ตาดูไม่โตเนาะแนะนำให้เป็นกรีดเส้นเล็กๆนะคะเพราะว่าจะทำให้ตาเราดูแบบโต
ตลก
<laughs> ดูโตยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตไปแบบตกแต่งตากรีดตาอะไรให้เรียบร้อยแล้วมาดู finish look กับลิปสติกที่เราเลือกกันวันนี้ค่ะ
เราก็แต่งตากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหวานฉ่ำละมุนมากเลยเนาะแล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่จะมาลงลิปสติกกันนะคะวันนี้พี่พลอยใช้สีอะไรคะ
เป็นสีของตรีชวาแล้วก็ผสมเจ้าหญิงรัตติกาล
อ๋อสีเดียวกันเล
ใช่เพราะว่าเราจะต้องแบบมีความแบบหวานฉ่ำๆอะไรประมาณนี้นะคะ
ย ค่ะเริ่มที่สีเจ้าหญิงรัตติกาลก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะทารองพื้นไปเลยเนาะ เดี๋ยวขอใช้เทคนิคในการเอานิ้วเกลี่ยแล้วกันนะคะเพราะว่าสีลิปสติกเขาแน่นมาก
ใช่มีความแบบ
เราก็ต้องใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึง
กึ่งแมทแบบเบาๆปัว
ค่ะ
ๆคืออย่างพี่เนี่ยเป็นสาวผิวเข้มใช่ไหม
ค่ะ
การใช้ลิปสติกเจ้าหญิงรัตติกาลนี่ก็คือใช้ได้ อย่างเช่นพี่เป็นคนแบบปากคล้ำด้วย คือสีนี้มันจะแบบสีนูดเวลาทามันทำให้ปากรู้สึกแบบ
ค่ะ
เวลาทาสีอื่นก็คือสามารถใช้สีเนี้ยเป็นสีแบบว่ารองพื้นปากได้
ใช่ เนาะ สีนี้คือปังอยู่นะทุกคน
ใช่
อ่ะทุกคนดูค่ะคืออันนี้ทาแค่สีเดียวเจ้าหญิงรัตติกาลเนาะคือกลบสีขอบปากได้แบบฉ่ำมาก
เลิศ
ความดำของปากนี่หายไปหมดเลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าทาออกมาแล้วจะแบบโทรมจะอะไรคือช่วยปกปิดปากของเราได้ดีมากดูแบบชมพูสุขภาพดี
ใช่ค่ะ อืม
สุด
เหมือนกินน้ำวันละ10 แก้วนะคะ
ๆใช่ค่ะ อ่ะสีนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะ เริ่มที่สีตีชวาสีที่2นะคะเบลนผสมกันให้เขาแบบว่าให้ปากเราดูแบบมีมิติมีความแบบว่ากระจับละมุนเนาะ
อืม
แล้วก็จะทาไว้ที่ ขอบปากสองข้างตรงนี้ อ่ะ
เริ่มมีความแบบหวานแหววขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้ ไหนเป็นยังไง
เราก็จะ เบลนให้ปากเราเหมือนตัวเด็กเหมือนแบบว่าเติมฟิลเลอร์มาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน
ม ใช่ เหมือนเราไปฉีดมาเลยนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะทาสีที่เข้มกว่าในช่วงแบบข้างในปากใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
เหมือนเพิ่มมิติให้ปากของเรานะคะ ให้ริมฝีปากดูเอิบอิ่ม
นี่เป็นไงบ้างคะ ปากของเราดูมีความแบบว่าอวบอิ่มขึ้นมาเลย สองสีนะเบนใส่ด้วยกันก็คือ เจ้าหญิงรัตติกาแล้วก็
ตรีชวาค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ได้แต่งหน้าแต่งตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วรอชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ไปเลย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ขอเชิญพี่ท่านท่านร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ ไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคของเราสองคนในวันนี้บอกเลยค่ะว่าชายดำชอบมากเป็นแบบสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยค่ะ
<laughs> มันก็จะสนุกสุดเหวี่ยงเกินไปแล้วนะคะพี่สาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบชุดสาวไทยหวานๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปแต่งตามกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนี่เลยค่ะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กับเครื่องสำอางของเจ้านางค่ะ
ฝากกดติดตามเพจเจ้านางไทยแลนด์กันไว้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีการอัพเทรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นราคาโปรโมชั่นหรือว่าสินค้าดีๆจากทางเจ้านางนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ไม่พลาดก็กดติดตามกันไว้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใน EP หน้านะคะ เจ้านางสวยให้ชีวิตดีกว่าเดิมขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เจ้านางสวยให้ชีวิตดีกว่าเดิม สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย